ตอนที่สองร้อยเก้าสิบทาสใบ้ คุณชายสามตระกูลเหยาถลึงตามองหลงจู้หูจากนั้นก็ผลักเขาออกไปด้วยความโกรธแล้วหันหลังหลังกลับไปเตะโต๊ะเล็กที่ล้มอยู่บนพื้น หลงจู้หูถูกผลักจนล้มกระแทกพื้นกระดูกก้นกบของเขาติดอยู่กับหินในลานเขารู้สึกเจ็บจนไม่สามารถลุกขึ้นได้เหงื่อเย็นผุดออกมาทั้งร่าง เป็นหลงจู้หลิวที่เห็นว่าเขาถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ดังนั้นจึงเข้าไปประคองเขาลุกขึ้นมา หลิวซื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและพยายามเกลี้ยกล่อมสามีไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอก บัดนี้รีบส่งคนไปสืบข่าวในเขตอื่นๆดูก่อนเถิดว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างบางทีร้านชวินเว่ยจี้อาจจะหลอกลวงก็เป็นได้ ว่ากันตามจริงแล้วเปิดร้านพร้อมกันเก้าสาขานี่เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่ออย่างมาก นางไม่อยากจะเชื่อเลยสักนิด คุณชายสามตระกูลเหยาลองคิดตามรู้สึกว่าสมเหตุสมผลไม่น้อย ดังนั้นจึงรีบเรียกบ่าวรับใช้เข้ามาแล้วหันหน้าไปมองหลงจู้ทั้งสองคนพร้อมกับเอ่ยเสียงดังว่ายังไม่รีบไสหัวออกไปอีกมัวยืนทำอันใดอยู่ที่นี่ หลงจู้ทั้งสองคนรีบถอยออกไปหลงจู้หูกระแทกแรงไปหน่อยทำให้เดินเหินไม่ค่อยสะดวกเท่าใดนัก ดังนั้นหลงจู้หลิวจึงจำต้องช่วยประคองเขาออกไป เมื่อเดินออกมาจากจวนเหยาหลงจู้หูก็ร้องไห้ออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ดังนั้นหลงจู้หลิวจึงเอ่ยออกมาว่าตาเฒ่าเจ้าอายุเยอะเพียงนี้แล้วร้องไห้เป็นเด็กๆไปได้ประเดี๋ยวเมื่อมีคนมาพบเข้าเจ้าไม่กลัวว่าพวกเขาจะหัวเราะเยาะเจ้าหรอกหรือ เมื่อหลงจู้หูได้ยินเช่นนั้นเขาจึงร้องไห้หนักกว่าเดิม เหตุใดข้าต้องมาเผชิญหน้ากับความอัปยศสูเช่นนี้ด้วยกันแท้จริงแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้าทำงานหนักมาโดยตลอดแต่ข้าไม่เคยบ่นว่าลำบากเลยสักคำท้ายที่สุดแล้วไม่คาดคิดว่าเฒ่าแก่จะทำกับข้าแบบนี้หัวใจของข้าแตกสลายไปหมดแล้ว หลงจู้หลิวอดถอนหายใจยาวออกมาไม่ได้ในใจของเขาก็รู้สึกไม่ดีเช่นกันความรู้สึกของหลงจู้หูไหนเลยเขาจะไม่ทราบ พวกเขาทั้งสองคนติดตามคุณชายสามตระกูลเหยามานานหอหวินเคอจูทั้งสองแห่งในเมืองชิงโจวอยู่ภายใต้การดูแลของพวกเขามาโดยตลอดแต่ไม่คาดคิดว่าความพยายามที่พวกเขาทุ่มเทลงไปคุณชายสามตระกูลเหยาจะไม่เห็นค่าเลยสักนิด หลงจู้หูร้องไห้อยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ปาดน้ำตาแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเฒ่าแก่ทำให้ร้านชวินเว่ยจี้ไม่พอใจและด้วยวิธีการเหล่านี้ทำให้เห็นได้ชัดเจนนะว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับเฒ่าแก่อย่างถึงที่สุดเบื้องหลังของร้านชวินเว่ยจี้มีองครักษ์เสื้อแพรคอยหนุนหลังอยู่ผลไม้ภายในร้านของพวกเขาพวกเราหาต้นตอไม่พบด้วยซ้ำสิ่งเดียวที่พวกเราทราบคือผลไม้เหล่านี้เหมือนกับผลไม้ของตระกูลเหอแห่งมณฑลไหวหยาง ตระกูลเหอเป็นตระกูลแบบใดกันพวกเขามีบุตรเขยเป็นเชื้อพระวงศ์ส่วนเฒ่าแก่หลินกับองครักษ์เสื้อแพรมีความเกี่ยวข้องกันทั้งยังเกี่ยวข้องกับตระกูลเหออีกด้วยสถานะของพวกเขาไม่ธรรมดาครอบครัวของพวกเรามีทั้งเด็กและคนแก่หากไม่คิดถึงถึงตนเองก็ต้องคิดถึงคนในครอบครัวบ้าง เมื่อหลงจู้หลิวได้ยินเขาเอ่ยดังนั้นจึงอดเอ่ยถามออกมาไม่ได้ว่าพี่ชายคำเอ่ยของเจ้าหมายความว่าอย่างไร หลงจู้หูเหลือบมองเขาแวบหนึ่งตาเฒ่าเอ๋ยพวกเราต่อสู้เคียงข้างกันมาหลายปีแล้วบัดนี้ข้าอยากจะบอกเจ้าว่าเรื่องเหล่านี้ข้าไม่คิดจะทำแล้วข้าขอเอ่ยเตือนเจ้าสักหนึ่งประโยคถือโอกาสตอนที่สถานการณ์ยังไม่เลวร้ายรีบหนีไปเสียเถิด เมื่อกล่าวจบหลงจู้หูก็ผลักมือหลงจู้หลิวที่ประคองเขาออกแล้วเดินกระเพลกเพลกจากไป หลงจู้หลิวจ้องมองไปยังแผ่นหลังของเขาครู่หนึ่งจากนั้นจึงถอนหายใจยาวออกมาแล้วเดินก้มหน้าจากไป อีกด้านหนึ่งคุณชายสามตระกูลเหยารีบส่งคนไปยังเขตอื่นๆภายใต้การปกครองของชิงโจว หลังจากที่คนเหล่านั้นไปถึงเขตต่างๆของชิงโจวพวกเขาต่างก็พบร้านชวินเว่ยจี้และร้านเป็ดย่างตระกูลหลินโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเพราะทั้งสองร้านตั้งอยู่ใกล้กับหอหวินเคอจู กิจการทั้งสองร้านนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากไม่ต้องเอ่ยถึงหอหวินเคอจูโรงเตี๊ยมและร้านอาหารอื่นๆล้วนได้รับผลกระทบทั้งหมดทว่าหอหวินเคอจูได้รับผลกระทบมากที่สุดภายในร้านแทบจะไม่มีลูกค้าเลยด้วยซ้ำ หลังจากสอบถามสถานการณ์เรียบร้อยแล้วพวกเขาจึงเดินทางกลับไปยังเมืองชิงโจวเพื่อรายงานต่อคุณชายสามตระกูลเหยา ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธนางหลินรวนสมควรตายอย่างแท้จริง คาดไม่ถึงว่านางจะเปิดร้านสาขาจำนวนมากโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียงแบบนี้ นางคิดจะใช้วิธีนี้บีบบังคับเขาอย่างนั้นหรือ ฝันไปเถิด ไหนเลยเหยาเช่าหยวนจะกลัวเป็นมัดฉายตายตายขาดข่ายเขาไม่มีทางยอมให้หญิงสาวชาวบ้านผู้นี้ได้ดีเป็นแน่ คุณชายสามตระกูลเหยาเดือดดาลจนกัดฟันแน่นจากนั้นก็สั่งบ่าวรับใช้ของเขาว่าจงรับคำสั่งให้หอหวินเคอจูรอจังหวะก่อนรอให้หญิงสาวชาวบ้านผู้นั้นยกเลิกสิทธิพิเศษแล้วพวกเราค่อยลดราคาครึ่งราคา บ่าวรับใช้ไม่กล้าล่าช้า ดังนั้นพวกเขาจึงถือโอกาสตอนที่ประตูเมืองยังไม่ปิดรีบเดินทางออกจากเมืองเพื่อมุ่งหน้าไปยังเขตต่าง ฮ่าฮ่า หลายมาวันนี้หลินรวนรู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมาก นางวิ่งวุ่นไปมาในหลายเขตเพื่อสำรวจความเรียบร้อยบัดนี้นางผายผอมลงไปไม่น้อย ทว่าการทำงานหนักช่างคุ้มค่าเสียจริงบัดนี้นางตั้งมั่นรออยู่ที่บ้านรอให้คุณชายสามตระกูลเหยามาขอความเมตตาจากนางด้วยตัวเขาเอง เช้าวันรุ่งขึ้นหลินรวนตื่นขึ้นมาทำมื้อเช้าให้ตนเองพอกินเสร็จแล้ว นางจึงเดินไปยังข้างแม่น้ำโรงเลี้ยงสัตว์ถูกสร้างขึ้นมาใหม่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมไม่น้อยบิดามารดาของหลินโยอวีก็มาช่วยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยเช่นกัน โรงฆ่าสัตว์ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นมันมันตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงเลี้ยงสัตว์เท่าใดนักบัดนี้ลุงโจลุงเอ้อโจและลุงซานโจทั้งสามคนกำลังยุ่งอยู่กับโรงฆ่าสัตว์ส่วนลุงซื่อโจลุงอูโจและลุงลิ่วโจรับผิดชอบฆ่าเป็ดฆ่าไก่ส่วนป้าสะใภ้อีกสองสามคนมีหน้าที่ทำความสะอาดเครื่องในส่วนโจต้าหลังรับผิดชอบด้านสถิติการบรรจุหีบห่อและงานอื่น ฮ่าฮ่า หลังจากที่หลินรวนเดินดูทั้งสองแห่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็ขี่ม้าเข้าไปในเมืองจากนั้นก็พาบ่าวรับใช้ที่พิเศษเป็นอย่างมากกลับมา คนเหล่านี้มีทั้งชายและหญิงอายุราวๆ สี่ถึงห้าสิบ ปีพวกเขาล้วนเป็นผู้พิการทางการได้ยินและไม่รู้ตัวหนังสือคนเหล่านี้หลินหรวนซื้อมาจากสำนักในหน้าเดิมทีพวกเขาเป็นขอทานหลินหรวนมีวัตถุประสงค์จะให้คนเหล่านี้ไปเก็บเกี่ยวผักและผลไม้ในหุบเขาแทนหลินเถี่ยจู้ ในอนาคตผักและผลไม้เหล่านี้จะเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งต้องอาศัยพลังของนางในการเจริญเติบโต ดังนั้นหากใช้งานคนปกติมีโอกาสสูงเป็นอย่างมากที่ข่าวจะรั่วไหลออกไป พวกเขาเหล่านี้ร่อนเร่พเนจรอยู่ข้างนอกมานาน อีกทั้งยังถูกข่มเหงรังแกจากพวกขอทานด้วยกันเอง ดังนั้นคงจะเหมาะมากกว่าหากนำเอาพวกเขามาปลูกผักให้นางบนภูเขา อย่างน้อยในอนาคตก็ไม่ต้องไปนั่งขอทานไม่ต้องทนหิวไม่ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายหากเจ็บป่วยก็มีหมอมารักษา ดังนั้นตอนที่สำนักนายหน้าติดต่อพวกเขาคนเหล่านี้ต่างก็เต็มใจลงนามในสัญญาขายตัว โดยปกติแล้วคนเหล่านี้ไม่มีคุณสมบัติของการขายตัวเป็นทาสทว่านี่เป็นสิ่งที่หลินหรวนร้องขอเป็นพิเศษ เอ่ยไปแล้วช่างขมขื่นยิ่งนักบางคราการขายตัวเป็นทาสก็ถือเป็นโชคดีอย่างหนึ่ง หลินหรวนพาคนสองสามคนขึ้นไปบนภูเขาเมื่อพวกเขาเห็นต้าหูกับเสี่ยวหูต่างก็พากันหวาดกลัวขึ้นมากลัวจนเป็นลมล้มพับลงไปผู้ที่กล้าหาญหน่อยหันร่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเมื่อได้สติกลับมาอีกคราพบว่ารอบด้านเต็มไปด้วยวัชพืชและกิ่งไม้ พวกเขาต่างก็หวาดกลัวจนหมดสติไป หลินหรวนเพียงยักไหล่แล้วรอให้พวกเขาฟื้นขึ้นมาอย่างสบายใจ